นี่คือ MT ศูนย์เก้า Plug-in Hybrid ครับ ก็คือจับเจ้า MT ตระกูล ซี พี ทรี นะครับ ศูนย์เก้า เนี่ยมายัดในส่วนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่สามารถแบบชาร์จได้นะครับ ก็เลยใช้ชื่อว่า PHEV Plug-in Hybrid นะครับ ก็จะใช้พื้นฐานทั้งในเรื่องของถังน้ำมันนะครับ เครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยมาเพิ่มในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ แล้วก็มอเตอร์เข้าไปนะครับ น่าเสียดายที่แบบผมไม่สามารถขึ้นไปบนเวทีดูได้นะ แต่มันก็จะมีในส่วนของตัวอินเวอร์เตอร์ต่างๆด้วยนะฮะ แล้วทำให้น้ำหนักโดยรวมของรถคันนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกราวๆ สามสิบ กว่ากิโลกรัมนะครับคุณผู้ชม ก็ลองดูนะนี่กับใบหน้านะครับ ในสไตล์ MT Series แล้วก็มีการตัดด้วยโทนสีฟ้านะครับ โดยคันนี้เป็น prototype ซึ่งก็สามารถวิ่งได้จริงแล้วนะ เขาใช้ชื่อว่า Proto PHEV